มังกรทลายฟ้า กิมย้ง นอนพรัตน์ บทที่ ยี่สิบเอ็ด เราคือใคร ผู้คนที่อาศัยบนเกาะวีรบุรุษสิบกว่าปี ลุ่มหลงงมงายภาพวาดคำอธิบายอย่างลึกล้ำ เห็นผนังศิลาถูกทำลาย สร้างความเศร้าเสียใจยิ่ง ถึงกับมีคนนึกเสียใจ ใหญ่ไม่คัดลอกข้อความไว้แต่แรก ระหว่างอยู่ในเรือเดินทะเล พากันตีอกชกหัวเป็นการใหญ่ แต่ผู้คนที่มาใหม่ หวนนึกถึงสามารถมีชีวิตรอดกลับมาตุภูมิ บังเกิดความปลาบปลื้มยินดีกว่าเศร้าเสียดายมากนัก เห็นเกาะวีรบุรุษเลือนรางจากคลองจักสุทุกขณะ เจียพวดเทียนพลันนึกถึงเรื่องหนึ่ง ถึงกับหลั่งเหงื่อโสมกาย กระทืบเท้าร้องว่า แย่แล้ว เอี่ยเอี้ย วัน วันนี้เป็นวัน วันเดือนใด แปะจื่อใจใจหายวูบ ร้องโอยออกมา คราวใต้คางสั่นพลิ้วไม่หยุดยั้ง กล่าวว่า เรา เราก็ไม่ทราบ วัน วันนี้เป็นเดือนใด เต็งปุกสี่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องท้องเรือถามว่า วันเดือนอันใด เจียพวดเทียนถามว่า เต็งสี่เอี่ยเอี้ย ท่านจำได้หรือไม่ว่า พวกเรามายังเกาะวีรบุรุษกี่วันแล้ว เต็งปุกสี่กล่าวว่า หนึ่งร้อยวันก็ดี สองร้อยวันก็ดี ผู้ใดจำได้แล้ว เจียพวดเทียนร้อนรุ่มใจยิ่ง น้ำตาแทบไหลหลั่งออกมา กล่าวกับกอซาเนียจือว่า พวกเรามาเมื่อวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสอง ยามนี้คงเป็นเดือนสามแล้วกระมัง กอซาเนียจืองอนิ้วนับดู กล่าวว่า พวกเราอยู่บนเกาะหนึ่งร้อยสิบห้าวัน วันนี้หากไม่ใช่วันขึ้นห้าค่ำเดือนสี่ ก็เป็นวันขึ้นหกค่ำเดือนสี่ เจียพวดเทียนและแปะจือใจ อุทานโดยพร้อมเพรียงว่า เป็นเดือนสี่ กอซาเนียจือกล่าวว่า ย่อมเป็นเดือนสี่แล้ว แปะจือใจยกมือทุบอก ร้องว่า จบสิ้น จบสิ้นแล้ว เต็งปุกสี่หัวร่อฮ่าฮ่ากล่าวว่า โชคดี โชคดีนัก เจียพวดเทียนร้องว่า เต็งสี่เอียเอียผู้ผัวบอกว่าหากแม้วันขึ้นแปดค่ำเดือนสามไม่เห็นแปะเอียเอียกลับไป นางจะกระโดดลงทะเลฆ่าตัวตาย ท่าน ท่านมีอันใดหน้าหัวร่ออาซิวอาซิวก็บอกว่าจะกระโดดทะเล เต็งปุกสี่งงงันวูบกล่าวว่า นางบอกว่าจะกระโดดลงทะเลฆ่าตัวตาย ในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม วันนี้ วันนี้เป็นเดือนสี่ เจียพวดเทียนร่ำให้พลางกล่าวว่า ใช่แล้ว อย่างนั้น อย่างนั้นจะทำอย่างไร เต็งปุกสี่กระชากเสียงว่า เซี่ยวฉุยกระโดดทะเลเมื่อวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม ตอนนี้คงตายไปยี่สิบกว่าวัน ยังมีวิธีใด นางบอกว่ากระโดดทะเลวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม ก็กระโดดวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม ทั้งไม่กระโดดวันขึ้นเจ็ดค่ำ และไม่กระโดดวันขึ้นเก้าค่ำ แปะจืดใจ มารดาท่าน ไฉนไม่กลับไปแต่เนิ่นๆ เจ้าโจรเฒ่าบัดซบ แปะจือใจทุบอกไม่หยุดยั้งร้องว่ามีผิดเราเป็นเฒ่าบัดซบเราเป็นโจรเฒ่า เต็งปุกสี่ด่าอีกว่าเจ้าลูกสำส่อนสมควรตายฉะไหนไม่กลับไปแต่เนิ่นๆ เจียพวดเทียนขานรับแทนว่าถูกแล้วข้าพเจ้าสมควรตายจริงๆพลันบังเกิดซุ้มเสียงแหลมเล็กของสตรีนางหนึ่งดังว่า สื่อเซี่ยวฉุยจะเป็นตายเกี่ยวข้องใดกับท่านท่านอาศัยอะไรด่าคน คนกล่าวคือสตรีคลุมหน้าแซ่บวยเต็งปุกสี่พอฟังค่อยไม่กล้าด่าทอแต่ยังพร่ำพิไรไม่ขาดปาก แปะจืดใจกลับตัดพ้อตำหนิเจี๊ยพวดเทียนว่า เจ้าเมื่อทราบว่าพวกผัวจะกระโดดทะเลในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสามฉะไหนไม่บอกต่อเราแต่แรกเจ้าบัดซบน้อยเลอะเทอะเหลวไหลเรา เราจะหักคอเจ้า เจียพวดเทียนเศร้าใจถึงขีดสุดไม่ต้องการทุ่มเถียงอธิบายปล่อยให้แปะจืดใจตำหนิด่าทอฝ่ายเดียว ช่วงเวลานี้ลมใต้รุนแรงเรือเดินทะเลชักใบสามใบแล่นอย่างรวดเร็วแปะจืดใจคลุมคลุมคลั่งคลั่งเอาแต่ด่าว่าเจี๊ยพวดเทียนเต้งปุกสี่กับสอดปากคำตลอดเวลาทั้งสองแทบลงมือหลายครั้งล้วนถูกคนในเรือแยกจากกัน พบค่ำวันที่สามมองแต่ไกลเห็นน้ำจรดกับขอบฟ้าเป็นสีดำเส้นหนึ่ง ทุกผู้คนพอเห็นพื้นดินชายฝั่งทะเลน้ำไห้ล้วนโห่ร้องออกมา แปะจืดใจเบิกตาค้างเมื่อมองระลอกสีครามบนท้องทะเลคล้ายคิดเสาะหาซากศพสื่อพวกผัวและอาซิว เรือยิ่งมายิ่งแล่นใกล้เจียพวดเทียนกวาดตามองเห็นสภาพบนฝั่งอย่างเลือนราง รู้สึกไม่มีใดผิดแผกจากตอนจากมา บนชายหาดเพาะปลูกด้วยต้นตาลเป็นทิวแถวหน้าผาขวามือยื่นสู่ท้องทะเลริมผามีต้นมะพร้าวสามต้นคล้ายเงาร่างผอมสูงสามสาย เจียพวดเทียนหวนนึกถึงเมื่อสี่เดือนก่อนตอนจากมาสื่อผู้ผัวกับอาซิวยืนส่งที่ชายหาด วันนี้ตนกลับมาโดยปลอดภัยสื่อผู้ผัวกับอาซิวกลับตกเป็นอาหารปลาใหญ่ไม่หลงเหลือแม้ซากสังขารนึกถึงตอนนี้น้ำตาไหลหลั่งลงมาสายตาแปลเปลี่ยนเป็นเลอะเลือนพร่ามัว เรือเดินทะเลแล่นเข้ามาฝั่งไม่หยุดยั้ง ทันใด บนหน้าผาบังเกิดเสียงร้องคราหนึ่งทุกผู้คนกวาดตาไปบนหน้าผาเห็นเงาร่างหนึ่งเทาหนึ่งขาวสองสายกระโดดลงทะเลโดยพร้อมเพรียง เจียพวดเทียนเห็นแต่ไกลว่าคนกระโดดทะเลคือซือพวกผัวและอาซิวสร้างความแตกตื่นยินดีสุดเปรียบปราณ ยามคับขันโจรเจียนไหนเลยมีเวลาครุ่นคิดพวกนางทั้งสองไฉนยังไม่ตายตะปบกระดานเรือแผ่นหนึ่งซัดขว้างไปยังที่ซึ่งพวกนางกระโดดลงทะเลอย่างสุดกำลัง จากนั้นงอเข่าทั้งสองรวมกำลังที่ส้นเท้าถีบยันออกไปอย่างไม่คิดชีวิตร่างดีดปราดออกไปดุจเกาทันหลุดจากแหล่งวิชากำลังภายในที่เจี๊ยบพวดเทียนร่ำเรียนจากเกาะวีรบุรุษได้แสดงออกจากท่วงท่าถีบยันดีดปราดครั้งนี้เห็นกระดานเรือตกลงบนผิวน้ำทะเลที่ซึ่งมันละลิ้วลงห่างจากกระดานเรือหลายเฉียพลันก้าวเท้าไปเบื้องหน้าก้าวใหญ่ก็ย่างเหยียบลงบนกระดานเรือ พริบตาดุจประกายไฟ เท้าซ้ายเพิ่งเหยียบลงบนกระดานเรือร่างอาซิวก็ตกวูบถึงข้างกายเจียพวดเทียนยื่นแขนซ้ายออกโอบรอบเอวของนางไว้ น้ำหนักตัวคนทั้งสองบวกกับสภาวะตกวูบลงของอาซิวถ่วงสองเท้าเจียพวดเทียนจมลงในทะเลเห็นสื่อพัวผัวตกลงมาถึงเบื้องซ้ายดังนั้นยื่นมือขวาปราดออกผลักดันใส่กลางหลังนางแล้วชักพาวูบหนึ่งยืมพลังหักเหพลังใช้วิชาอ่านเงินสะท้อนอาชาขาวบนผนังศิลาเสือกใสร่างสื่อพัวผัวลอยลิ้วไปยังเรือเดินทะเล ผู้คนบนเรืออุทานดังระงมแปะจืดใจและเต็งปุกสี่ชิงไปยังหัวเรือแต่แรกเห็นสื่อพัวผัวลอยมาถึงทั้งสองพากันยื่นมือรับโดยพร้อมเพรียง แปะจืดใจตวาดว่าหลีกไป ฟาดฝ่ามือซ้ายใส่เต็งปุกสี่อย่างหักโหมเต็งปุกสี่คิดตอบโต้มิคาดสตรีคลุมหน้าแซ่บวยมิคาดสตรีคลุมหน้าแซ่บวยผลักมือออกด้วยท่วงท่าประหลาดพิกลถึงกับกระแทกเต็งปุกสี่พลัดตกลงทะเลดังตูมใหญ่ ยามนั้นแป๊ะจืดใจรับร่างสื่อพัวผัวไว้แล้วคิดไม่ถึงในท่วงท่าลอยลิ้วครั้งนี้แฝงกำลังภายในอันกล้าแกร่งของเจี๊ยะพัวเทียน แป๊ะจืดใจไม่อาจยืนหยัดมั่นเซถอยไปหนึ่งก้าวเสียงกรอบเมื่อเหยียบดาดฟ้าเรือทะเลเป็นช่องใหญ่ ร่างกระแทกลงอย่างเสียหลักแต่ยังโอบกอดซือพัวผัวแนบแน่นไม่ผ่อนคลายเจี๊ยะพัวเทียนก็โอบกอดอาซิวหยิบยืมแรงลอยตัวของกระดานเรือลอยล่องถึงริมเรือ กระโดดขึ้นบนดาดฟ้าเรือ เต็งปุกสี่ดีที่รู้จักวิชาทางน้ำทางหนึ่งแหวกว่ายทางหนึ่งแผดดาบเป็นการใหญ่ มือพายบนเรือโยนเชือกให้สาวร่างมันขึ้นมา ทุกผู้คนส่งเสียงดังสับสนจนชุลมุนวุ่นวายเต็งปุกสี่ร่างเปียกชุ่มโชกเมื่อมองสตรีคลุมหน้านั้นพลันร้องว่า ท่านท่านไม่ใช่มวยจื้อของนางท่านเป็นนางเอง สตรีคลุมหน้าแค่นหัวร่อกล่าวอย่างเยือกเย็นว่า ท่านขวัญกล้าบังอาจนักยามอยู่เบื้องหน้าเรากับกล้าโอบกอดซือเซี่ยวฉุย เต็งปุกสี่ร้องว่าท่านเป็นท่านเองกระบวนท่า กระบวนท่าป่วยไหลขีหงเขาพิสดารเคลื่อนคล้อยที่ท่านผลักเราตกทะเลในโลกมีแต่ท่านสามารถใช้ออก สตรีคลุมหน้ากล่าวว่าท่านทราบก็ประเสริฐ ยกมือปลดผ้าคลุมหน้าลงมาเผยเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นเพียงแต่ผิวพรรณซีดขาวแสดงว่าคลุมหน้ามานานไม่ได้รับแสงอาทิตย์มาก่อน เต็งปุกสี่กล่าวว่าบุญเหงบุญเหงเป็นท่านจริงๆท่านท่านไฉนหลอกลวงว่าท่านตายแล้ว สตรีคลุมหน้าแซ่บวยเรียกว่าบวยบุญเหงเป็นคนรักเก่าของเต็งปุกสี่ทั้งสองกำเนิดธิดานางหนึ่งคือบวยห่วงโกแต่เต็งปุกสี่หลงรักติดพันซือเซี่ยวฉุยสลัดทอดทิ้งบวยบุญเหงแต่กลางคันหลายสิบปีให้หลังกลับพบพานอีกรา บวยบุญเหงยื่นมือซ้ายบิดใบหูเต็งปุกสี่ร้องเสียงแหลมเล็กว่า ท่านภาวนาให้เราตายแต่แรกจะได้มีความสุขใช่หรือไม่ เต็งปุกสี่ละอายแก่ใจไม่กล้าขัดขืนดิ้นรนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่ารีบปล่อยมือเหล่าผู้กล้าหาญล้วนอยู่ที่นี้ท่านทำเช่นนี้มีอันใดน่าดูบวยบุญเหงกล่าวว่า เราพานต้องการให้ท่านไม่น่าดูห่วงโกของเราเล่าคืนแก่เรามา เต็งปุกสี่เร่งรัดว่ารีบปล่อยมือเหลงเต้าจูสืบทราบว่านางอยู่บนยอดเขาหญ้าแห้งภูเขาหิ้วยื่อสัวพวกเราจะไปเสาะหานางบวยบุญเหงกล่าวว่ารอจนเสาะพบห่วงโกเราค่อยปลดปล่อยท่านหากหาไม่พบจะฉีกกระชากใบหูทั้งสองข้างของท่านลงมา ในเสียงโกลาหลวุ่นวายเรือเดินทะเลเทียบฝั่งแล้วเจียเชงสองสามีภรรยาแปะบวนเกี่ยมและคนของสำนักเซาะสัวล้วนเข้ามารับหน้า เห็นแปะจื่อใจเจียพวดเทียนกลับมาโดยปลอดภัยสื่อผู้ผัวและอาซิวกระโดดทะเลได้รับการช่วยเหลือล้วนปิติยินดียิ่งมีแต่เสงจื่อฮักฉีจื่อเมี่ยงเนี่ยจื่อจริงทั้งสามบังเกิดความผิดหวังได้แต่ปั้นรอยยิ้มเข้ามาแสดงความยินดี เหล่าผู้กล้าบนเรือล้วนรุ่มร้อนใคร่กลับคืนเคหสถานสองเท้าพอเหยียบแผ่นดินใหญ่ก็แยกย้ายจากไป กาเรียนเลี้ยวตังเจ้าสำนักมังกรเขียวเจ้าสำนักดาบไวก่อซาเนียจื้อทั้งสี่ร่ำลาเจี๊ยพวดเทียนกลับคืนสู่แคว้นเลี้ยวตัง แปะบวนเกี่ยมกล่าวกับบิดาว่าบิดา มารดาบอกแต่แรกว่าจะรอท่านถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนสามหากยังไม่เห็นท่านกลับมาจะกระโดดลงทะเลฆ่าตัวตาย วันนี้พอดีเป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนสามเราเพิ่มการระวังเป็นพิเศษมีคาดมารดาพลันลงมือจี้สกัดจุดเราขอบคุณฟ้าดินหากท่านกลับมาสายอีกครึ่งวันก็ไม่เห็นมารดาแล้ว แปะจื่อใจกล่าวอย่างสงสัยใจว่าอะไร จะบอกว่าวันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม ใช่แล้ววันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำแปะจื่อใจถามย้ำว่าวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม เป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนสามแปะจื่อใจเกาศีรษะแกรกกรากกล่าวว่า พวกเราขึ้นเกาะวีรบุรุษเมื่อวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสองอยู่บนเกาะเป็นเวลาร้อยกว่าวันฉะไหนวันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำเดือนสาม แปะบวนเกี่ยมกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าลืมไปแล้วปีนี้มียุ่นยี่งวยมีเดือนสองทั้งสิ้นสองเดือน คำพูดพอกล่าวแปะจืดใจค่อยเข้าใจในบัดดลสวมกอดเจี๊ยพวดเทียนไว้กล่าวว่าเด็กร้ายกาจเจ้าไฉนไม่บอกแต่แรกฮ่าฮ่ายุ่นเดือนสองนี้ยุ่นได้ประเสริฐยิ่ง เจียพวดเทียนถามว่าอันใดเรียกว่ายุ่นเดือนสองไฉนมีเดือนสองทั้งสิ้นสองเดือน แปะจืดใจกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าเจ้าสนใจไปใหญ่มีเดือนสองสองเดือนก็ดีเดือนสองสามเดือนก็ดีขอเพียงภรรยายังไม่ตายต่อให้มีเดือนสองร้อยครั้งก็หาเป็นไรไม่ ทุกผู้คนพอฟังพากันเปล่งเสียงหัวเราะสนั่นหวั่นไหว แปะจืดใจพลันเหลียวหน้าไปถามโพลงว่า โจรเฒ่าเต็งปุกสี่เล่าไฉนหลบลี้จนไร้ร่องรอยแล้ว สื่อพวกผัวกล่าวว่าท่านสนใจมันใหญ่กันบวยบุญเหงดึงใบหูมันไปเสาะหาบวยห่วงโกผู้เป็นธิดาของมันแล้ว คำบวยห่วงโกพอกล่าวเจี๊ยเชงกับเมี่ยงยิ้วหน้าแปรเปลี่ยนไปถามโดยพร้อมเพรียง ท่านหมายถึงบวยห่วงโกไปเสาะหาในที่ใด สื่อพวกผัวกล่าวว่าเมื่อครู่ตอนอยู่ในเรือได้ยินสตรีแซ่บวยนั้นบอกว่าพวกนางจะไปยังยอดเขาหญ้าแห้งภูเขาหิวยื่อซัวเสาะหาบุตรีนอกสมรสของพวกนางนามบวยห่วงโก เมี่ยงยิ้วกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่า ขอบคุณฟ้าดินในที่สุดในที่สุดเสาะพบร่องรอยสตรีนางนี้แล้วซือกอพวกเรา พวกเรารีบรุดไป เจี๊ยเชงผงกศีรษะ ครั้นแล้วคนทั้งสองกล่าวคำอำลาแปะจื่อใจและพวกแปะจื่อใจร้องว่า ทั้งหมดอยู่ร่วมกันอย่างน้อยต้องอยู่สิบวันครึ่งเดือนไม่ว่าผู้ใดไม่อนุญาตให้จากไป เจี๊ยเชงกล่าวว่า แปะเล่าแปะยังไม่ทราบบวยห่วงโกผู้นี้เป็นศัตรูสังหารบุตรชายของเราสองสามีภรรยาพวกเราสืบเสาะหานางในยุทธจักรเป็นเวลาสิบแปดปีไม่ได้ข่าวคราวแม้แต่น้อยวันนี้เมื่อสืบทราบได้ต้องรีบรุดไปหากชักช้าก้าวหนึ่งเกรงว่าจะถูกนางหลบซ่อนกายไว้ แปะจื่อใจตบขาอ่อนกล่าวว่า สตรีนางนี้สังหารบุตรชายพวกท่านอย่างนั้นต้องสับนางเป็นร้อยพันท่อนเรื่องของท่านเป็นเรื่องของเราทั้งหมดล้วนรุดไป เจียเล่าตีเมื่อมีเต็งปุกสี่ปกป้องนางโจนั้นเพลงหมัดดอกเหมยของนางเท่าบวยบุญเหงก็ร้ายกาจยิ่งท่านสมควรนำผู้ช่วยไปจึงสามารถล้างแค้นได้ แปะจืดใจได้พบสื่อพวกพัวและอาซิ่วหลังคราเคราะห์อารมณ์ดีเป็นพิเศษยามนี้ไม่ว่าผู้ใดวิงวอนมันด้วยเรื่องใดมันล้วนรับปาก เจ๊เชงกับเมี่ยงเยี้ยวหวนนึกถึงบวยห่วงโกเต็งปุกสี่และบวยบุญเหงหนุนหลังความแค้นนี้ยากชำระล้างได้จริงๆยากนักที่ได้แปะจืดใจช่วยด้วยคุณธรรมย่อมปลาบปลื้มปิติยิ่ง เจ้าอารามเสียงเชงกวนเทียนฮือเต้าหยินโดยสารเรือเดินทะเลอีกลำหนึ่งยังไม่เทียบฝั่งเจ๊เชงสองสามีภรรยาร้อนรุ่มใคร่ล้างแค้นไม่อยู่รอมันก็ออกเดินทางเจ๊พวกเทียนย่อมติดตามคนทั้งหมดไป วันนี้ขบวนผู้คนมาถึงภูเขาหิมยื่อสัวหิมยื่อสัวมีบริเวณหลายร้อยลี้ไม่ทราบยอดเขาหญ้าแห้งอยู่ที่ใด ทุกผู้คนสืบเสาะหาเป็นเวลาหลายวันไม่พบผ่านร่องรอยเบาะแสใด แปะจืดใจขุ่นข้องรำคาญยิ่งตำหนิเจี๊ยเชงว่าเจี๊ยเล่าตีพวกท่านกระบี่คู่ดำขาวมีเพลงกระบี่เลื่องลือแม้พลังฝีมือไม่เทียบเท่าเราผู้เฒ่าแต่ก็ไม่ใช่ชนชั้นไร้นามไฉนไม่อาจปกปักรักษาบุตรชายปล่อยให้นางโจรนั้นฆ่าทิ้ง นางโจรนั้นมีความแค้นใดกับพวกท่านกลับทำร้ายบุตรชายพวกท่าน เจี๊ยเชงทอดถอนใจกล่าวว่า เรื่องนี้เป็นบาปกรรมแต่ปางก่อนยามกระทันหันไม่ทราบกล่าวเริ่มอย่างไรดีเมี่ยงยิ้วพลันกล่าวว่าซือกอท่าน ท่านใช่จงใจชักนำทั้งหมดเดินผิดทางหรือไม่หากท่านไม่คิดฆ่านางล้างแค้นให้กับเกียงยีจริงๆ เรา เอ่ยถึงตอนนี้น้ำตาหยดหยาดลงบนปกเสื้อทีละหยด แปะจืดใจกล่าวอย่างสงสัยใจว่า ไฉนไม่คิดฆ่านาง โอ้ยแย่แล้วเจี๊ยเล่าตีนางโจรนี้มีรูปโฉมงดงามการก่อนเคยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับท่านใช่หรือไม่ เจี๊ยเชงหน้าแดงวูบกล่าวว่า แปะเล่าแปะล้อเล่นแล้ว แปะจืดใจถลึงตาใส่มันกล่าวว่า ต้องเป็นเช่นนี้แน่นอนนางโจรนี้ยามหึงหวงจึงสังหารบุตรชายของท่านกับเมี่ยงยิ้วนึ่งเหียบด้วยอำมหิต แปะจืดใจพอประสบเรื่องราวที่ตนเองไม่เข้าใจก็คาดเดาเปะปะวุ่นวายเจี๊ยเชงไม่อาจตอบคำเมี่ยงยิ้วกล่าวว่าแปะเล่าแปะไม่ใช่ซือกอเรามีความสัมพันธ์ใดกับนางสตรี สตรีแซ่บวยนั้นหลงรักข้างเดียวจากริษยากลายเป็นแค้นระบายโทสะใส่ทารก บุตรที่อาภัพของเรา ทันใดเจี๊ยพั่วเทียนอุทานดังเอะสีหน้าประหลาดพิกลยิ่งโพลงว่า ไฉน ไฉนมายังที่นี้ พลางวิ่งตะบึงขึ้นเขาซ้ายมือลูกหนึ่งที่แท้เจี๊ยพั่วเทียนพลันพบว่าหญ้าทุกปล้องไม้ทุกต้นบนภูเขาคุ้นตายิ่งกลับเป็นสถานที่ซึ่งมันเติบใหญ่ตั้งแต่เล็กเพียงแต่ครั้งกระโน้นมันลงจากอีกด้านหนึ่งของยอดเขาดังนั้นไม่ทันดูออก วิชาตัวเบาของเจี๊ยพั่วเทียนตอนนี้สูงเยี่ยมปานใดชั่วพริบตาก็ขึ้นถึงบนยอดเขาอ้อมดงไม้แถบหนึ่งมาถึงหน้ากระท่อมมุงจากหลายหลังได้ยินเสียงสุนัขเห่ากระโชกสุนัขขนเหลืองตัวหนึ่งวิ่งออกจากภายในห้องกระโจนขึ้นบนหัวไหล่มัน เจี๊ยพั่วเทียนโอบสุนัขขนเหลืองไว้ร้องอย่างยินดีว่าไอ้เหลืองเจ้ากลับมาแล้วมารดาเราเล่า พลางร้องเรียกว่ามารดามารดา เห็นในกระท่อมปรากฏคนสามคนเดินออกมา สตรีกึ่งกลางโฉมหน้าอัปลักษณ์เป็นมารดาของเจี๊ยพั่วเทียนสองฝากข้างหนึ่งเป็นเต็งปุกสี่หนึ่งเป็นบวยบุญเหง เจี๊ยพั่วเทียนร้องเรียกมารดาอุ้มไอ้เหลืองเดินถึงเบื้องหน้า สตรีอัปลักษณ์กล่าวเสียงเย็นชาว่า เจ้าไปที่ใดแล้ว เจี๊ยพั่วเทียนกล่าวว่าข้าพเจ้า พลันได้ยินซุ้มเสียงเมี่ยงยิ้วดังขึ้นที่ด้านหลังว่าบวยห่วงโกท่านปลอมแปลงรูปโฉมเข้าใจว่าตบตาเราได้ต่อให้ท่านหลบหนีถึงสุดขอบฟ้าเรา เรา เจียพวดเทียนตื่นตระหนกยิ่งหันควับไปกล่าวว่าเจียหูหยินท่านท่านเข้าใจผิดแล้วนางเป็นมารดาของข้าพเจ้าไม่ใช่ศัตรูสังหารบุตรชายท่าน เจียเชงกล่าวอย่างสงสัยใจว่า สตรีนางนี้เป็นมารดาเจ้า เจียพวดเทียนกล่าวว่าใช่แล้ว ข้าพเจ้าอยู่ร่วมกับมารดาตั้งแต่เล็ก วัน วันนั้นมารดาข้าพเจ้าหายสาบสูญข้าพเจ้ารออยู่หลายวันไม่เห็นนางกลับมาจึงออกตามหานางยิ่งหายิ่งไปไกลหลงทางกลับมาไม่ได้ไอ้เหลืองก็หายไปท่านดูนี่ไม่ใช่ไอ้เหลืองหรือพลางอุ้มไอ้เหลืองท่าทางปิติยินดียิ่ง เจียเชงเบือนหน้าไปยังสตรีอัปลักษณ์กล่าวว่า ห่วงโกวท่านเองเมื่อมีบุตรชายครั้งกระโน้นไฉนทำร้ายบุตรของเรา ซุ้มเสียงมันแม้ราบเรียบแต่ทุกผู้คนล้วนฟังออก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความคับแค้นขมขื่น สตรีอัปลักษณ์คือบวยห่วงโกวนางแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาประกายตาเต็มไปด้วยแววอาฆาตแค้นกล่าวว่า เราคิดฆ่าผู้ใดก็ฆ่าผู้นั้นท่าน ท่านยุ่งเกี่ยวได้หรือ เจียพัวเทียนกล่าวว่า มารดาบุตรของเจียจึงจูและเจียฮูหยินเป็นท่านฆ่าจริงๆนั่นนั่นเพราะเหตุใดบวยห่วงโกแค่นหัวร่อกล่าวว่า เราคิดฆ่าผู้ใดก็ฆ่าผู้นั้นใหญ่ต้องมีเหตุผล เมี่ยงหยิวดึงกระบี่ออกช้าๆกล่าวกับเจียเชงว่า สื่อกอข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ท่านลำบากใจท่านยืนอยู่ด้านข้างข้าพเจ้า หากฆ่านางไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องลงมือช่วยเหลือ เจียเชงขมวดคิ้วสีหน้าคับแค้นขมขื่นยิ่งแปะจื่อใจกล่าวว่า แต่เงาสีพวกเราบอกกล่าวล่วงหน้าพวกท่านสองสามีภรรยาหากยืนอยู่ด้านข้างพวกท่านหากคิดลงมือช่วยเหลือบุตรีสุดวิเศษของพวกท่านเจียเล่าตีที่เชิญเราสองสามีภรรยามายังหิมยื่อสัวหาใช่ให้พวกเราช่วยดูความสนุกสนานฝ่ายเดียวไม่ เต็งปุกสี่เห็นฝ่ายตรงข้ามมีพวกมากพลันบังเกิดปฏิภาณวูบกล่าวว่าตกลงตามนี้พวกเราต่างไม่ลงมือฝ่ายพวกท่านมีเจี๊ยจึงจูสองสามีภรรยาพวกมันมีสองแม่ลูกทั้งสองฝ่ายล้วนมีหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีลงมือพิสูจน์ผลแพ้ชนะก็แล้วกัน มันประมือกับเจี๊ยพวดเทียนหลายครั้งทราบว่าบุรุษหนุ่มนี้มีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่าเจี๊ยเชงสองสามีภรรยาหากมีมันช่วยเหลือบวยห่วงโกรับรองไม่พ่ายแพ้เด็ดขาด เมี่ยงยิวมองเจี๊ยพวดเทียนแวบหนึ่งกล่าวว่า สหายน้อยเจ้าไม่อนุญาตเราล้างแค้นใช่หรือไม่ เจี๊ยพวดเทียนกล่าวว่าเจี๊ยฮูหยินข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ท่านคุกเข่าลงร้องว่า ข้าพเจ้าขอโขกศีรษะต่อท่านเจี๊ยฮูหยินท่านจิตใจดีงามขออย่าได้ทำร้ายมารดาข้าพเจ้า พลางโขกศีรษะลงโครมโครมบวยห่วงโกกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าลูกสำส่อนลุกขึ้นผู้ใดเรียกเจ้าวิงวอนต่อนางแพทย์สยาแทนเรา เมี่ยงหยิวพลันฉุกใจคิดถามว่า ท่านไฉนเรียกมันเช่นนี้มัน มันเป็นบุตรในสายเลือดของท่านชัดๆหรือหรือว่า เบือนหน้ามายังเจี๊ยเชงกล่าวว่า ซือกอ สหายน้อยนี้มีเขาหน้าคลับคล้ายเง็กยียิ่งหรือกำเนิดจากท่านกับบ๊วยเสี่ยวเจี๊ย นางแม้อยู่ในสภาพการเช่นนี้ยังกล่าวอย่างสุภาพเรียบร้อยยิ่ง เจี๊ยเชงรีบสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่ใช่ไหนเลยมีเรื่องเช่นนี้ แปะจื่อใจหัวร่อฮ่าฮ่ากล่าวว่า เจี๊ยเล่าตีท่านไม่ต้องบ่ายเบี่ยงแล้วนี่ย่อมเป็นบุตรระหว่างท่านกับนางไม่เช่นนั้นในโลกไหนเลยมีสตรีเรียกบุตรตนเองเป็นลูกสำส่อนบวยโกเนี้ยท่านนี้แค้นท่านนัก เมี่ยงยิ้วก้มเอวลงวางกระบี่ในมือลงกับพื้นกล่าวว่า พวกท่านทั้งสามอยู่ร่วมกันเถอะเรา เราต้องไปแล้วพลางหันกายจากไปช้าๆเจียเชงร้อนรุ่มใจยิ่งขวาแขนของนางไว้กล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า สื่อมวยหากท่านคิดระแวงเราเราจะฆ่านางแพทย์สยานี้ก่อนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เมี่ยงยิ้วฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า เด็กผู้นี้ไม่เพียงมีรูปโฉมพิมพ์เดียวกับเง็กยีทั้งยังคลับคล้ายท่านยิ่ง เจียเชงเสือกกระบี่แทงออกใส่บวยห่วงโกมีคาดบวยห่วงโกกลับไม่หลบหลีกยืดอกรับคมกระบี่เห็นแน่ชัดว่ากระบี่นี้จะแทงใส่ทรวงอกนางเจียพวดเทียนพลันงอนิ้วดีดออกเสียงเปรื่องคราหนึ่งเมื่อกระแทกกระบี่เจียเชงหักสะบั้นเป็นสองท่อนบวยห่วงโกหัวร่ออย่างหดหู่กล่าวว่า ประเสริฐเจียเชงท่านคิดฆ่าเราใช่หรือไม่ เจียเชงกล่าวว่ามิผิดห่วงโกเราบอกกับท่านอีกเที่ยวหนึ่งในจิตใจเราเจียเชงมีเมี่ยงยิ้วเพียงหนึ่งเดียวชั่วชีวิตเราเจียเชงไม่เคยมีสตรีที่สองอีกหากท่านปรารถนาดีต่อเรารังแต่ทำร้ายเราคำพูดเหล่านี้เราเคยกล่าวกับท่านเมื่อยี่สิบสองปีก่อนวันนี้ยังคงกล่าวเช่นนี้ เอ่ยถึงตอนนี้สุ้มเสียงเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนลงกล่าวว่า ห่วงโก บุตรชายท่านเติบใหญ่ปานนี้ทั้งมีความประพฤติเที่ยงธรรมฝีมือเลอเลิศในไม่กี่ปีต้องมีชื่อเลื่องลือทั่วยุทธจักรบิดามันที่แท้คือใครท่านไฉนไม่ยอมบอกต่อมันตรงๆเจียพวดเทียนกล่าวเสริมขึ้นใช่แล้วมารดาบิดาข้าพเจ้าที่แท้เป็นใครข้าพเจ้าแซ่อะไรท่าน ท่านไฉนเรียกข้าพเจ้าเป็นลูกสำส่อนบวยห่วงโกยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า บิดาเจ้าเป็นใคร ในโลกมีแต่เราทราบได้ เบื่อหน้าไปยังเจียเชงกล่าวว่า เจียเชงเราทราบแต่แรกว่าในจิตใจท่านมีแต่เมียงยิ้วเพียงหนึ่งเดียว ครั้งกระโน้นเราทำลายรูปโฉมตนเองเพราะสืบเนื่องจากสาเหตุนี้ เจียเชงพึมพำว่าท่านทำลายรูปโฉมตนเองใหญ่ต้องทำเช่นนี้บวยฮวงโกถามว่า รูปโฉมเราเมื่อครั้งกระโน้นเปรียบกับเมี่ยงยิ้วผู้ใดงดงามกว่า เจียเชงกุมมือภรรยาลังเลชั่วขณะจึงกล่าว เมื่อยี่สิบปีก่อนท่านเป็นหญิงงามเลื่องชื่อในยุทธจักรภรรยาเราแม้ไม่ขี้ริ้วแต่ไม่อาจทัดเทียบเปรียบกับท่านบวยห่วงโกแค่นเสียงดังเหอะเต็งปุกสี่กลับกล่าวว่าใช่แล้วเจียเชงเจ้าเด็กน้อยไม่รู้จักดีชั่วไปแล้วห่วงโกของเรามีรูปโฉมงามสกรานไม่มีผู้ใดทัดเทียมเปรียบได้ชัดๆเจ้าไฉนไม่ต้องการนาง เจียเชงไม่ตอบคำเพียงกุมมือภรรยาแนบแน่นขายกริ่งเกรงนางขุ่นข้องเคืองใจพระจากไปอีกบวยห่วงโกถามอีกว่า ครั้งกระโน้นพลังฝีมือเราเปรียบเทียบกับเมี่ยงยิ้วเป็นผู้ใดกล้าแข็งกว่า เจียเชงกล่าวว่า ท่านร่ำเรียนเพลงหมัดประจำตระกูลบวยทั้งยังผนวกวิชาพิกลพิการมากหลาย เต็งปุกสี่สอดคำขึ้นพิกลพิการอันใด นั่นเป็นวิชาฝีมือของเต็งปุกสี่เอี่ยเอี้ยเจ้าเจ้าเองไม่รู้จักจึงตื่นเต้นประหลาดไป เจียเชงกล่าวว่ามิผิด ท่านรวมปมเด่นของตระกูลเต็งตระกูลบวยทั้งสองไว้ ตอนนั้นภรรยาเรายังไม่บรรลุถึงแก่นแท้ของเพลงกระบี่อารามเสียงเชงกวนย่อมเป็นรองท่านขั้นหนึ่งบวยฮวงโกถามอีกว่า อย่างนั้นด้านอักษรศาสตร์ผู้ใดสูงเยี่ยมกว่า เจียเชงกล่าวว่า ท่านสามารถร้อยกรองต่อประโยคเราสองสามีภรรยารู้จักหนังสือจำกัดไหนเลยเทียบเทียมท่านได้เจียพวดเทียนลอบสงสัยใจครุ่นคิดขึ้น ที่แท้มารดาปราดเปรื่องทั้งบุญและบูไฉนไม่สอนแก่เราแม้แต่น้อยบวยห่วงโกแค่นหัวร่อกล่าวว่า คาดว่าวิชาเย็บปักถักร้อยฝีมือในการปรุงอาหารเราสู้เมี่ยงมวยจือผู้นี้ไม่ได้ เจียเชงสั่นศีรษะกล่าวว่า ภรรยาเราหนึ่งไม่รู้จักปะชุนเสื้อผ้าสองไม่รู้จักตัดเย็บอาภรณ์กระทั่งไข่ยังทอดไม่ดีไหนเลยทัดเทียมฝีมืออันปราดเปรื่องเช่นท่านได้บวยห่วงโกกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า อย่างนั้นท่านพอพบหน้าเราไฉนเย็นชากระด้างตลอดเวลายามอยู่ร่วมกับเมี่ยงซือม่วยท่านกลับหัวร่อต่อกระซิกเพราะเหตุใดเพราะเหตุใด เอ่ยถึงตอนนี้ซุ้มเสียงสั่นสะท้านแสดงว่าพลุ่งพล่านใจยิ่งแต่ใบหน้ายังตายด้านกล้ามเนื้อไม่กระตุกแม้แต่น้อยเจี๊ยเชงกล่าวช้าๆว่าบวยโกเนี้ยเราทราบทุกประการของท่านเด่นล้ำกว่าเมี่ยงซือม่วยเราไม่เพียงเด่นล้ำกว่านางทั้งยังเหนือล้ำกว่าเราเรายามอยู่ร่วมกับท่านบังเกิดความละอายสำนึกว่าไม่คู่ควรกับท่านบวยห่วงโกตะลึงลานชั่วขณะพลันส่งเสียงร้องก้องวิ่งตะบึงกลับเข้ากระท่อม เต็งปุกสี่และบวยบุญเหงงงงันวูบติดตามเข้าไป เมี่ยงยิ้วซุกศีรษะกับซวงอกเจี๊ยเชงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ซือกอบวยโกเนี้ยเป็นคนอาภัพนางแม้ข้าบุตรของพวกเรา เรา เรายังมีความสุขกว่านางมากนักเราทราบว่าในจิตใจท่านมีเราเพียงหนึ่งเดียวพวกเราไปกันเถอะความแค้นนี้ไม่ต้องชำระล้างแล้ว เจี๊ยเชงกล่าวว่าความแค้นนี้ไม่ต้องชำระล้างแล้ว เมี่ยงยิ้วกล่าวอย่างหดหู่ว่า มาดว่าข้านางเกียงยีของพวกเราก็ไม่อาจฟื้นคืนชีวิตได้ พลันได้ยินเต็งปุกสี่ร้องว่าห่วงโกเจ้าไฉนคิดสั้นเราจะไปเสี่ยงชีวิตกับผู้แซ่เจีย เจียเชงและพวกล้วนใจหายวาบเห็นบวยบุญเหงอบอุ้มร่างบวยห่วงโกออกจากกระท่อมแขนเสื้อข้างซ้ายของบวยห่วงโกม้วนขึ้นสูงเผยเห็นผิวกายขาวละเอียดนวลใหญ่ บนแขนมีจุดสีแดงฉานจุดหนึ่งกลับเป็นซิ่วเก่งสัวชาติพรหมจารีบวยบุญเหงร้องเสียงแหลมเล็กว่า ห่วงโกถนอมตัวราวกับหยกจนบัดนี้ยังรักษาความบริสุทธิ์ไว้ลูกสำส่อนนี้ย่อมไม่ใช่บุตรในไส้ของนาง สายตาทุกผู้คนล้วนกวาดมองมายังเจี๊ยะพั่วเทียนครุ่นคิดอย่างสงสัยใจบวยห่วงโกเมื่อยังรักษาความบริสุทธิ์ไว้ย่อมไม่ใช่มารดาของมันอย่างนั้นมารดาของมันเป็นใครบิดาเป็นใครบวยห่วงโกไฉนรับสมอ้างเป็นมารดามัน เจียเชงกับเมี่ยงยิ้วล้วนครุ่นคิดขึ้น หรือครั้งกระโนนบวยห่วงโกลักพาตัวเกียงยีไปไม่ได้ฆ่าทิ้งภายหลังศพทารกที่นางส่งมาถูกทำลายโฉมหน้ากลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนมาดแม้นสวมใส่เสื้อผ้าของเกียงยีอาจบางทีไม่ใช่เกียงยีสหายน้อยนี้หากไม่ใช่เกียงยีนางไฉนเรียกมันเป็นลูกสำส่อนมันไฉนละไม้คล้ายเง็กยีป่านนี้ เจียพวดเทียนยิ่งมึนงงสงสัยครุ่นคิดขึ้น บิดาเราเป็นใครมารดาเราเป็นใครเราเองเป็นใครบวยห่วงโกเมื่อฆ่าตัวตาย ปมปริศนาทั้งหลากหลายนี้ย่อมไม่มีผู้ใดตอบได้แล้ว จบบริบูรณ์